ล่าสุดตบนี้จ่ายไปเท่าไหร่น้อง
ถึงที่พัก อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 บ้านเปี่ยมสุขรีสอร์ทอำเภอ คีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
มันกลับเองเว้ย
เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 กำลังจะออกเดินทาง ไปต่อ ไปเที่ยวตลาด
ไม่เจอกระบะ
เมื่อคืนนอนที่นี่ ไม่รู้ราคา เพราะว่าเจ้าภาพเขามาเปิดห้องให้
นัดมาดูนี่ไหมล่ะ
ฮะ
กลับแล้วนะครับ มันหลังอะไรครับ
ฮะ
อ๋อ
คืนเท่าไหร่นะ
อันนี้ 400ค่ะ
400
แล้วที่ผมนอนอ่ะ
500ค่ะ
อ๋อนั้นแพงกว่าอีก
จ้ะมันมีเตียงเพิ่มอีกเตียงนึง
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้มีกี่เตียง2 คน
เตียงเดียวจ้ะสอง
อันนี้นอนได้2 คน
อันนั้นสามคนสี่คนนอนได้เลยค่ะ
อันนั้น 3คนก็เพิ่มขึ้นอีก100
จ้า
ไม่แพง
อ๋อก็กะแล้วประมาณ400-500ประมาณนี้แหละ
จ้า
ต่างจังหวัดไกลขนาดนี้ อำเภอเล็กๆมันก็ไม่เล็กแล้วนะมันใกล้สถานที่
จ้า จ้าเออเล็กก็เข้าหมดเลยค่ะ
มันใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
จ้า
ใกล้เมืองเก่า
ใกล้เมืองเก่าใกล้ไอ้เขาหลวง
ใกล้เขาหลวงฝรั่งมันชอบมาเที่ยว
จ้า โดยมากเขามาพักที่นี่เขาก็มาขึ้นเขา
ถ้าเผื่อใกล้เมืองเก่ามันแพงกว่านี้
จ้าเมืองเก่าก็แพงพอไอ้เทศกาลปุ๊บมันจะขึ้นอีกเท่านึงเลยค่ะ
เออ
เหรอ
เออใช่
800เลยเหรอ
800เลย
นี่ขนาดวัน
ที่นี่ไม่ขึ้นค่ะ
ที่นี่ยังเต็มเลยอ่ะ
ที่นี่ เก็บอยู่เท่านี้แหละ
เหรอ
จ้ะไม่ขึ้นค่ะ
ดีแล้วล่ะ
400เอง
จ้า400
นี่หลังละ400 ต่อคืน
จ้า ดอกคือ
แล้วชั่วคราวอ่ะมีไหม
มีค่ะ
ชั่วคราวเท่าไหร่
200
เห็นป่ะน้องเห็นป่ะบอกแล้วมาไม่เกิน 300 กูบอกแล้วมันไม่เกิน300
อ่า ราคามาตรฐาน
จะให้เวลา3 ชั่วโมง
ต้อง3 ชั่วโมงนู่น
มีแถมนิดหน่อย
แถวบ้านชั่วโมงครึ่งเอง
จ้ะอันนี้หลับได้สบายค่ะ
<laughs>
อะไรมานะ
ขับรถมาพักผ่อน
จ้า
ไป
มาทางนี้ก็
ครับ
เชิญใหม่ ธุระอะไรกันคะ
มางานศพ
หน้าปั๊มบางจาก
หนองกระดิ่งหนองกระดิ่ง งานศพญาติเขาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนู่น
สาว
สาวคู่แฝดแม่เขาตาย เป็นเจ้าของอยู่
อ๋อ
ร้านอาหารสุโขทัยที่ประเทศอังกฤษ
จ้า
แล้วหลานผมไปเป็นผู้จัดการร้านอยู่ เขามีร้าน8 ร้านมั้งที่ประเทศอังกฤษอ่ะ
อ๋อค่ะ
คนที่นี่แหละ เขาเอาคนที่เนี่ยไปท ไปทำงานที่ประเทศอังกฤษอ่ะ20-30 คนอ่ะ
ลูกสาวเขา
ไปเป็นกุ๊กอ่ะ
ลูกสาวได้ผัวฝรั่ง คู่แฝด
คุยขาดทัศนะสะท้อนมุมมอง
26
คิดต่างคุยกัน
กรกฎาคม 2568
ไทย PBS
ที่ห้องพัก จังหวัด สุโขทัย
พวกแกนี่มันโพสต์อาจารย์วิทยานี่หว่า แกว่าอาจารย์จะรอดไหม
ตอนเช้าวันที่ 26 ที่ห้องพักจังหวัดสุโขทัย แล้วมันยังไงนี่
พวกแกมาทำอะไรที่นี่ ก็อาจารย์ป่วย ก็มาเยี่ยมไง
เฮ้ย
ขอบใจนะเอก
นะ ชนกระเป๋า ทดลองเครื่องยังใช้ได้ หรือก็ใช้ไม่ได้
การใช้กวาซามาขูดเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการสลายการติดขัดพอหายปุ๊บ อาการปวดก็หายตามเป็นต้นค่ะ อย่างเช่นลดไข้ทำไมถึงขูดแล้วหาย เพราะว่าการขูดเนี่ยทำให้รูขุมขนนะคะเปิดออกปัจจัยการก่อโรคต่างๆ ของแผนจีนเนี่ยก็ถูกขับออกไปด้วยนะคะทำให้อาการไข้ต่างๆลดลง และนอกจากนี้ก็ยังสามารถปรับสมดุลร่างกายด้วยการกวาซาได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการที่รักษาตามชื่อโรงพยาบาลของ
วัดวาลา อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย เช้าวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:10 น.มันก็ไม่เช้าแล้วนะ 8:10 แล้วอ่ะ มีห่านเอ้ยไก่นี่ว่ะ ไก่แจ้เต็มเลย <laughs> มาหาข้าวเช้ากิน
ให้เลยถ้าซื้อถ้าแดกงาเดี๋ยวให้เลย นี่มางานศพไหนอ่ะ
งานศพ
แม่น้ำบนเหรอคะเนี่ยอ๋อ
ตรงแม่น้ำบนเนี้ย
ใช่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 
อันนั้นกี่บาทเนี่ย
ที่ลูกเขาอยู่ประเทศอังกฤษอ่ะ
อ๋อค่ะ
คู่แฝดอ่ะ
วันนี้เผาแล้วใช่ไหมคะ
เผาวันนี้
ขนมอะไร
นั่นน่ะที่คู่แฝดน่ะ
ขนมแดกงา
ผมอยู่อังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็ไป งาไป
ตำ
ตำ
ใช้ตำเอาค่ะ
ติด ตำตากมือ
ไม่เคยกินไงน้อง หัวอาหารหลักกูเลยข้าวเหนียวแดกงา ถึงแล้วกลับ17:59 6 โมงพอดี สว่าง เฮ้ยแม่กุหลาบ เฮ้ย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
มันมีเพลงชาติขึ้นมาในโทรศัพท์
ความ
วัดใหญ่ วัดใหญ่ อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย วัดอะไรไม่รู้ชื่อเรียกยากอะ <laughs> อะไรกากาลาไม่รู้ ต้องอ่านถึงจะรู้จำไม่ได้หรอก นี่
เอาน้องมา
โบสถ์สวยนะ
สายยัง
ถ่ายอยู่ น้องถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้เห็นโบสถ์เนี่ย
ย้อนแสงนะ ข้าวเหนียวแดกงาอร่อย
สุโขทัย อร่อยดิ
มีเค็มนิดๆอร่อยมากหอมงา
มันเค็มก็มันเอางาไปตำกับข้าวเหนียวแล้วใส่เกลือ
แล้วทำไมไม่ใช้งาขาวมั้งอ่ะ
งาขาวมันก็ไม่ดำเลย
มันก็ไม่ดำดิ
รู้แล้วมันไม่ดำอ่ะมันหอมนะ
<laughs>
งานี่ถ้าหอมหอม
แต่ว่าอันเนี้ยมีประโยชน์กว่า
ใช่
งาน
ซื้อเลยไม่มา
ฮะ
ยังไม่ลุกตื่นแล้วยังไม่ลุก
ตื่นเล่นโทรศัพท์ไง
นี่อะไรมะขามเปียกเหรอ
<laughs> ตื่น
จ้ามะขามเปียก
นี่มีปลาขายด้วยน้อง เฮ้ยมีปลาดุกขายด้วย
มะม่วงแช่อิ่มก็มีนะ
ปลาช่อนน่ะ
วันนี้ยังไม่มีค่ะปลาช่อนก็มี
เนี่ย
ทุกปลาแหละแต่มันอันไหนมีก็เอามา
นี่ปลาดุกนา
นี่ปลาส้มเหรอ
ปลาส้มค่ะเป็นปลาจีน
นี่ ปลาดุกนาน้องไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงหรอก
อืม
ปลาดุก บิ๊กอุยเนื้อเหลืองค่ะเนี้ย
เหรอ
เขาเลี้ยง
เลี้ยง
ถ้านาแท้ๆจะเป็นหัวมนๆค่ะ
นาไม่มี
ตรงเนี้ยจะไม่แหลมถ้าเป็นปลาดุกหนาแท้ๆนะ
อ๋ อ อืม
แล้วหนาแท้เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงได้ด้วย
เหรอ
ต้องคอยดูให้ดี
แล้วได้ไข่ปลาอะไรเนี่ย
ไข่สวายค่ะ
อ๋อไข่ปลาสวาย
ไม่ได้มาต้มยำ
อันเท่าไหร่เนี่ย
อันนั้น60กับ50ค่ะ
โอ้แพงกันนี่ว่า
เอาจะแพงอะไรของกินแค่นี้ไม่แพง
กิโลละ15 บาทเมื่อวาน
เบียร์กระป๋องนิดเดียวตั้ง 60ไม่เห็นบ่นเลย
เขื่อนชัยนาท
แถวนู้นที่นู่นจะถูกค่ะ
เขื่อนชัยนาทเมื่อวานเนี่ยทั้งตัวไม่ทำให้ กิโล15 บาท
แต่เขาก็รับทางนู้นมาทางเนี้ย
ราคาต่ำสุดที่มีเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นเยอะ ขึ้นวันเป็นร้อย เป็นร้อยเป็นร้อยร้อยโลอ่ะ เขาจะรีวิวให้ดู นี่ปลานิลซีพีมันเอามาหลอกขาย ปลานี่ก็ปลานิลนะปลาเดียวกันเลย เพียงแต่ซีพีมันมาหลอกขายชาวบ้านให้เลี้ยง เพื่อจะขายอาหาร แล้วก็ฉีดสีให้เป็นสีขาวซะจะได้รู้ว่าเป็นปลาของซีพี
เป็นปลาเลยเรียกเป็นปลาทับทิม
เดี๋ยวเรียกปลาทับทิมที่จริงปลานิลเหมือนกันเป๊ะเนื้อเหมือนกันหมด แต่วิธีการเลี้ยงต่างกัน เพราะนี่มันเลี้ยงในกระชัง ปลานิลเลี้ยงในบ่อ
ได้ไหม
แกก็ไม่เอาเบอร์เขาไว้เนี่ย
นี่มีเห็ดด้วย เฮ้ยไม่ใช่ด้วย
ได้แล้วฟักทอง
ฮะ
ชื่
ได้แล้วฟักทอง
อฟักทองอะไร
ฟักทองลูกชายชอบกิน
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะฟักทองอะไรอ่ะ
ของญี่ปุ่น
ฟักทองอะไร ฟักทองญี่ปุ่น
ไม่ใช่
<laughs>
ทอง
อร่อยมากอันเนี้ย
แม่ค้าชื่อฟักทองอะไรจะออกไลฟ์
น้อง น้อง
ฟักทองอะไร
เรียกชื่อไม่ถูก
อันนี้อร่อยมากขอบอก
ฮะ
พันอะไรอ่ะ
ชื่อพันธุ์อะไร อ้าวชื่อพันธุ์ไม่รู้ครับตลาดนี่ตลาดสุโขทัย
ฟักทองฟักทองญี่ปุ่น
คนขายก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร
เออฟักทองน้ำเต้าใช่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  ฟักทองน้ำเต้า
ขิงอ่อนและขิงแก่
อร่อยมากขอบอก
มัน
แพงด้วยกิโล80ที่นี่กิโลเท่าไหร่
ไม่รู้ว่า10 บาท
นี่ขิงอ่อนหรือขิงแก่เนี่ย
ขิงอ่อนจ้า ขิงอ่อน
โลเท่าไหร่อ่ะ
โลละ40จ้า
โอ้โหเท่าตลาดกรุงเทพเลยแม่คุณ
เห็นกำลังดี
เหรอน้องจะซื้อเหรอ
ตลาดไทยก็40มาถึงนี่ก็40ปลูกเองหรือรับมา
รับมาจ้า
รับมาจากตลาดไทยอ่ะ
นี่ก็ปลูกแถวจังหวัดน่านนากลาง นากลางเยอะมาก
แต่ว่าอันนี้ กำลังดี